สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเป็นวันเกิดของลูกสาวนะ ชื่อว่าซีมอน วันนี้นะคะจะมาแต่งหน้าให้ลูกสาวด้วยชุดแต่งหน้าของเด็กแบบนี้นะคะ เปิดมาโหมีกระจกด้วยเลอะเทอะมากเลย เพราะว่าใช้มาหลายครั้งแล้วนะ ใช้มานานแล้ว อันนี้นะคะเขาจะมีแป้งแข็งอัดแข็งให้นะคะ เป็นสีแบบธรรมชาติออกโทนสีเหลืองนิดนึง แล้วก็ blush on นะคะ blush on จะเป็นสีพีช มีอายแชโดว์แล้วก็มีกากเพชรสีเป็นดาวแบบนี้นะ น่ารักมากเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ เขาจะแถมลิปกลอสมาให้ด้วยนะคะ ลิปกลอสตัวนี้เนี่ยเป็นลิปกลอสออร์แกนิกนะคะทำมาจากดอกกุหลาบ ซึ่งแน่นอนว่าไม่แพ้แน่นอน กล่องนี้สำหรับเด็กแบบแท้ๆเลยนะคะ โอเค ซีมอน ซีมอนเมียว เอาซีมอนมาเร็ว
นี่มัน
อันนี้เราจะใช้เป็นอายแชโดว์นะคะ ใช้รองพื้นด้วยสีส้มก่อน อ้าวดูสิ ใช้รองพื้นด้วยสีส้มก่อน สีส้มแบบนี้นะคะ สีส้มก็จะเป็นสีเอาหลับตาค่ะ จะ ถนัดในการแบบใช้นิ้วมากกว่าแปรงนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันจะเกลี่ยละเอียดแล้วก็ แน่นกว่านะคะ ส่วนอีกข้างหนึ่งเราก็ใช้เป็นสีส้มเหมือนกันนะคะ ปัดไปเลยค่ะ ง่ายๆนะคะ แต่งหน้าเด็กไม่ต้องแบบเน้นแบบเข้มมากนะคะ เน้นให้มันแบบว่า ซีมอนหลับตาดีๆนะ มันจะเข้าตาได้ ถ้าหลับตาไม่ดี ต่อไป
เพื่อนอะไรนะคะ เพื่อนคนไหนไม่มีอะไรคะ
ไม่มีเครื่องแต่งหน้าเหรอคะ ก็ต้องบอกแม่เหรอคะ
เอาเดี๋ยวเราขอดูชุดทีหนึ่งก่อนซิว่าชุดเป็นยังไงบ้างไหนโพสสวยๆสิคะ โอ้โห
โอ้โห
แต่มันไม่บุ่นแบบนี้
โอ้โห
โอ้โห โอเค
โอเค มา
แม่นี่คืออะไร
อันนี้คือ
อันนี้ใครซื้อให้เนี่ย
เป็นของฝันเอง
ใครซื้อให้แม่ของใคร
อ๋อ
ของป้าโบ
แม่ของเพื่อนเพื่อนซีมอนชื่ออะไรนะ ตินอะไรนะ
ตินติน
โอเค มาปัดหน้าแล้ว มาเร็ว
โอเค
อันนี้เราก็จะใช้มือเหมือนเดิมนะ
เอฟ
อาจจะ ใช้มือจริง ใช้มือมันดีจริงๆนะ ลองดูว่าจะใช้มือมันดีแค่ไหนนะคะ แล้วก็เกลี่ยไปเลย เกลี่ยแบบนี้นะคะ เห็นไหมว่ามันง่าย ใช้มือจริงๆมันจะเนียนเข้าหน้ามากเลยนะ ไปอีกข้างหนึ่งค่ะ
มันเกิด
ต่อไปนะคะ เราใช้แป้งอีกทีนึงนะ เพื่อลดความฉ่ำ ของบัสออนนะคะ เพื่อจะให้มันดูแบบเนียนขึ้นนะคะ
นี่เหมือนคนถูกแต่งหน้าจะตาเหล่นะตาเหล่เป็นยังไงไหนดูสิ ไหนดูดิเฮ้ยเดี๋ยวดูดิตาเหล่ทำไงเนี่ยเฮ้ยเอาตาเหล่ไปแล้ว เกิดอะไรขึ้นเนี่ยเฮ้ยเอ้า ทำไมติ้งแต่งหน้าตายิ่งเหล่ล่ะครับ
อ่ะหันหน้ามาหาแม่
ไหนดูดิ ทำไมแต่งหน้าแล้วตาเหล่ได้ล่ะครับ
เอา ต่อไปจะเสร็จแล้วลิฟต์
โอเค
มาเร็ว
ลิปปิ๊บ ใส่ดาวดิ ดาว
โอเคตามมาเลยค่ะห้องนี้ เห็นไหมสวยไหม ห้อง Happy Birthday จริงๆเชื่อไหมว่า เราไปหาซื้อ Happy Birthday แต่ว่าเราได้คำว่าอะไรนะพี่บอล
แม่ อยากแก่นะ
Happy ตอนแรกอ่านมันก็ออก Happy Anniversary
อยากแก่นะแม่
กลายเป็นวันครบรอบเฉยเลยแต่ว่า
อยากแก่
โอเคไม่แกะอันนี้นะคะซีม่อนครบ4ขวบแล้วเย้ เป็นเด็ก4ขวบเลยเต้นดิ เป็นเด็ก4ขวบเป็นเด็ก4ขวบ
โอเค
โอเค
แล้วก็มีสติ๊ก
แล้วเดี๋ยวรอเริ่มงานวันเกิด อะไรเนี่ยไหนดูดิ
อุ้ยอันนี้เราซื้อให้ตินตินเหรอ
ไม่ใช่
เอ้า
อ้าว
ทำสร้อยก็ได้เอาคือให้เราระบายจี้
อ๋ อระบายจี้เอง
ที่เขาให้มาแล้วก็จะทำเป็นพวงกุญแจหรือว่าจะทำเป็นสร้อยคอแบบนี้ก็ได้ นี่
Do it yourself
น้อง
ไก่ เดี๋ยวมาไหม
แกะแล
แกะเลยเหรอ้เอาแกะเลย
ว อุ้ยจริงดูดิ
มีตัวเดียวแล้วแหละแล้วก็ในกล่องเนี่ยตินติน
ขอเปิดดูหน่อย
ของ
ขอเปิดดูหน่อย
เล่น
โอ้
ซีมอนจัดอุ้ย
จับได้นะ
โอ้ ใหญ่ ในเตียงก็มีแบบนี้
นี่ไงที่จะซื้อไอ้ตินตินที่ติดกับตินตินอ่ะไหนสติกเกอร์ไหน
ไหนสติกเกอร์ไหนอ๋อนี่ไง
ไดโนเสาร์นี่ไงตินติน
ชอบจัง โอ้ไดโนเสาร์
พูดภาษาสำเนียงไทยแล้วล่ะตอนแรกยังเป็นฝรั่งอยู่เลย
accent หายไปแล้ว
ว่าไงนะ
ไทยแลนโนซอรัส
แล้วเขาจริงแล้วเขาพูด
นี่คืออะไร
ร้านเขามาพี่ไม่กินข้าวเที่ยงเลย
เต็มที่เลยนะกวางอย่ายั้ง
แต่ยัง โอ้อันนี้
เพราะแบบทำเยอะมาก
น่ากินมาก อันนี้เป็นเหมือนอาจารย์ใช่ไหม
นี่ถ้าไฟมัน dim
ใช่ใช่ค่ะ
แพะกินเลยเราอยากกลับบ้าน
ถ้าไฟมัน dim
อยู่กับแม่อยู่เลยแม่
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to
Happy birthday.
You
เดี๋ยว
เนี่ยอันนี้คุณนะ
เปิดเพลงเอลซ่า
คุณกินนะ
นะ
ถ้าคุณกินนะ
อะไรเลยว่ายกเอลซ่าขึ้นมา
ขอให้ซีม่อน
เลย
มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ เป็นเด็กดีเรียนหนังสือ
โอ้ชิ้นใหญ่ไปไหมลูก
เอากลับไปกินที่บ้านนี่ เพราะว่า ให้เด็กกินกันดีกว่าผู้ใหญ่